สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะเอาพระนะครับผม มาให้แสงมณี สวัสดีครับสวัสดีครับนะมาใกล้หน่อยมาใกล้หน่อย
ไปอีก
ไม่ได้ ผมอันนี้คือหลวงปู่นะครับ ลองเบิ่งรู้จักบ่เนี่ย ชอบไหมชอบพระไหมเนี่ยดูใกล้หน่อยตากล้องหน่อยชอบพระไหม รู้จักบ่นี่รู้จักบ่ถ้าอยู่ขอนแก่นถ้าภาคอีสาน
หลวงปู่ผางรู้จัก
ต้องรู้จัก ตามที่เขาเบิ่งสิมักบ่นี่ครับหลวงปู่ผางนี่ครับ
งามอยู่ครับ
มักบ่งามบ่
งามครับ
เขาเล่นกันนี่ครับองค์นี้ครับมาดูใกล้ครับเนี่ยมานี่ดูใกล้หน่อยบอล เนี่ยพศ12นี่องค์นี้พระเจ้าให้ไอ้ละ30,000 20,000เอาบ่เนี่ยครับ
เออ
เพราะแบบจะให้น้องเอาของดีไปแฝนคอไว้หน่อย
หลายโพดครับ
หลาย
หลาย
เยอะป่ะ
เออ
มีเยอะแล้ว
เรื่องหลวงพูดผมก็
ไม้ใกล้หน่อยไม้ใกล้หน่อยแต่ก็ฮะ
หลวงปู่ผางผมก็มีครับ
มีแล้วนะครับมีเหรอบ่บ่
บ่ครับบ่
ฮะ
บ่เป็นหยังครับ
บ่นี่เขาเจ้าให้ไอ้30,000แต่ว่าไอ้สิในบักลาผมจะให้น้องผมเอาไว้ใส่ เนี่ยเอาไว้บูชานะครับ ผมเช่ามาก็30,000แล้วจะให้น้อง15,000เอา15,000เดี๋ยว 15,000เอา
<laughs> มันก็ลดลงเรื่อย
บ่ก็อยากให้น้องคือว่าแบบอยากให้น้องเฉยๆเนี่ยพอ2512นะครับเนี่ยอยากให้น้องเอาไว้ใส่อ่ะหมื่นเดียวเอาหมื่นเดียว
ๆหลายแล้วอยู่
เยอะ เอาหมื่นเดียวเอาบ่ก่อน
หลายแล้วครับ นี่กำลังสิออกไป
หมื่นเดียว ว่าแล้วก็ยกมือใส่หัวนะครับนี่ของดีได้น้อง เนี่ย เอาไว้บ่เนี่ยมาดูใกล้หน่อยเนี่ยครับเอากล้องดู เอา หมื่นเดียว
หลายแล้วยังว่า
ผมถ้าไม่ร้อนเงินนะครับผมนะมวยไม่พลิกนะครับผมไอ้บ่นี่หรอกเอา
ป้าพี่หลอก
เป็นยัง
ฉันก็เฒ่าแล้วพี่นี่ว่างอกหลาย
ใส่ ใส่พวกนี้อ๋อ
ว่างอก
บอกเลี้ยงควายยัง ตอนผมหงอก มีเลยหมดเลย ก็30 กว่าแล้วเนาะ
เออ
ไม่จะดึงงอกเหมือนไปละ พูดเรียกว่ามันถอนงอกเลย
เออแบบเอ้
เอ
ย้
ยพวกเนี้ย
เขาว่าเขาเนี่ย
ผมงอก เอาข้างเจ้าเนี่ย ใส่มีอีกอยู่บ่ใส่พวกหัวเนี่ย
หลายปวด โอ้โอ้
มีอีกเลยบ่ อ่ะสรุป ผมจะเอาพระไม่ให้น้องหรือมันจะถอนงอกผมเนี่ยเอาป้ามีสินเลยตัวนี้ อ่ะเอาปะเนี่ย
โอ้ย
เอาไว้ใส่เอาอยากให้เอาไว้ใส่ไว้เลย
หลาย ไอ้
มีเยอะแล้ว
หลาย
บอก
ว่าจะเขาไปขอศาสนาอิสลามไปด้วยเลยโอ้
ขอร้องนะ
ตัวเลย
ขอร้องได้ปะ
ตัวนี้
5,000ก็ได้เอา5,000ไอ้หอนเงินดีๆ5,000นะครับ5,000ก็ได้นะครับผมเช่ามานี่เขามาให้ผม30,000นะครับพอ2512นะครับหลวงปู่ผางผมก็นับถือนะครับด้วย ตอนแรกผมจะไปเลี่ยมทองครับตอนนี้มันช็อตครับผมช็อตอ๋อเลยยกมือเสียหัวเด้อให้กาบอลต่อยเด้อสาธุเอ้า5,000
เออ ผมมีเงิน
โอ้โหระดับแสงมณีไม่มีเงิน บ่
โอ้ย
เอานะครับไม่เอาอ่ะโซฟา
เย้เย้
เย้ พอแล้วพี่อ่ะ เออเอาอย่าบอกนะบ่ได้ ขอตังค์กับแสงมณีหน่อยเนี่ย
โอ้
ทำไมอ่ะ
โหแต่แล้ว
โดนเขาเตะ
ไม่ฟรีตัวของสูง
เออมานี่มานี่มานี่เออ ขอได้ไหมขอได้ไหม
ขอแรงขอแรง
ไม่ขอตังค์อะได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เคยให้เลย
เดี๋ยวเตะ
พระตอนนี้รู้ยังว่าพระตะวันฉายบวชอยู่
เดี๋ยวมา
รู้นะ ไปขอลองไปขอดูดิลองแกล้งไปขอหน่อย
มันจะหลองไงนะมา
ฮะ
20
โดนค่า หัวคิวอีก ไปลองเข้าไปถามนี่ไปคูหน่อย บอกว่าพระตะวันฉายดีๆอ่ะพูดหน่อย พระตะวันฉายดีบอกหน่อย พูดหน่อย
บอกไงอ่ะ
บอกแสงมณี
มาเนี่ย
พระตะวันฉายดี
ไอ้รู้ว่าพระตะวันฉายอ่ะ ไอ้รู้พระตะวันฉายป่ะ
ดี
อะไรนะ
พระตะวันฉาย
ทำไม
รู้ไหม
รู้
เขาดี
พอดี
เขาดีกว่าแสงมณี
โอ้ย ต่อยเลย
ไม่กล้าพูด ลองดิ
ลองดิไหม มันเหมือนที่ไหนอ่ะมันเหมือนที่ไหนอ่ะ มันไม่เหมือนกันอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่ะสรุปพูดต่อหน้าเลยพระตะวันฉายกับแสงมณีใครดีกว่ากัน
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะ
อ่ะมานี่หน่อยอ่ะพูดใกล้ๆหน่อยระหว่างพระตะวันฉายกับแสงมณีใครดีกว่ากัน
พระตะวันฉาย
เออ